สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็ยามเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับก็เห็นว่าเป็นหมอกๆอย่างนี้นะครับก็อันตรายนะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นนะครับเพื่อนๆก็ ระวังกันด้วยนะครับใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าเมืองนะครับ ไปหาของกินอร่อยอร่อยแถวเยาวราชกันนะครับเพื่อนๆ ก็จัดมาครับสามห่อนะครับเป็นบะหมี่จับกังนะครับเพื่อนๆ บะหมี่จับกังตำนานบะหมี่เยาวราชเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นของดีนะครับ ของเด็ด มาทำธุระตรงนี้ที่ไรนะครับเพื่อนๆ ไม่เคยพลาดเลยนะครับที่จะแวะกับร้านนี้นะครับเนี่ยนะครับของโปรดผมเลยนะครับคือเส้นหมี่นะครับเพื่อนๆเส้นหมี่ขาวร้านนี้นะครับเหนียวนุ่มหอมอร่อยนะครับเพื่อนๆแล้วดูนะครับเส้นหมี่
Wow.
เส้นใหญ่ขนาดนี้นะครับมันอร่อยแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นตัวบะหมี่นะครับ ทางร้านบะหมี่จับกังนะครับจะมีอยู่เมนูอยู่สองเส้นนะครับก็เป็นเส้นหมี่ขาวนะครับแล้วก็ตัวบะหมี่เหลืองนะครับเพื่อนๆ ทาง ร้านบะหมี่จับกังทำเองนะครับเพื่อนๆ เส้นไม่ติดกันนะครับดูครับเอามาเขย่า สองสามทีนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆล้วนๆแบบนี้เลยนะครับ ปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับพิเศษหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆ แค่ห้าสิบบาทนะครับก็อิ่มไปยัน อิ่มแทบจะทั้งวันอยู่แล้วนะครับห่อใหญ่มากและหมูนะครับให้มาเน้นๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านบะหมี่จับกังนะครับเยาวราชนะครับเปิดขายกันตั้งแต่ เจ็ดจุดสามศูนย์ นนะครับไปจนถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับของ ทุกๆวันนะครับเพื่อนๆเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับถ้ามีวันหยุดร้านก็จะแจ้งไว้หน้าร้านนะครับเพื่อนๆซูดเส้นกันดีกว่านะครับเพื่อนๆเส้นเหนียวนุ่มซูดโคตรมันนะครับเพื่อนๆตัวเส้นบะหมี่นะครับมีความอร่อยอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเนื้อเส้นเขาแบบ คือเขา ทั้ง มีความหอมนะครับของตัวแป้งนะครับแล้วก็ตัวไข่ ใส่มันเน้นๆนะครับ แล้วก็ อ่า รสชาติเขาเนี่ย อร่อยอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะครับ ราดน้ำพะโล้มาหน่อยนึงก็แจ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำส้มนะครับ น้ำส้มพริกดองทางร้านนะครับ สามารถตักเองได้เลย ถ้าเอากลับบ้านนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นหมี่ของผม ทีเด็ดผมเลยนะครับ เส้นหมี่ของร้านนี้นะครับ กินที่ไหนก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ อร่อยมากๆ ร้านนี้ทำเส้นเองนะครับ ดูขนาดเส้นหมี่นะครับ เส้นสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆจริงๆนะครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะครับ
ใส่พริกป่นหน่อยเพิ่มความแซ่บ
แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมชอบทานเผ็ดนะครับ ก็โรยพริกป่นไปหน่อยนึงนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติ
นี่สวยๆแบบนี้เลย นี่ขนาดห่อกลับบ้านนะเพื่อนๆ
ในตัวของผมเองนะครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปร้านนี้นะครับ แนะนำให้ชิมเส้นเปล่าๆก่อนนะครับ มันมีความอร่อยในตัวของเส้นของเขาเองอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แทบไม่ต้องปรุงเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งเจอแบบถ้าเพื่อนๆไปนะครับ ขอราดน้ำพะโล้มาด้วยนะครับ แค่นี้พอเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนน้ำซุปนะครับ สามารถขอได้นะครับ เขาตักให้ฟรีนะครับเพื่อนๆและสำหรับหมูร้านนี้นะครับ เป็นหมูอบนะครับเพื่อนๆ อบด้วยถ่านนะครับ มันจะมีความหอมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเข้าเนื้ออร่อยมากๆ และมันเป็นหมูแบบ น่าจะเป็นชิ้นสะโพกนะครับ มันจะมีมันติดเอ็นติดมัน โอ้โห โคตรได้อรรถรสในการทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วมาดูกับเส้นหมี่ของเขานะครับเส้นหมี่ร้านนี้นะครับ มาทานนะครับ อร่อยไม่แพ้กันกับเส้นบะหมี่เลยนะครับ ซูดมันมากๆ กินร้านนี้นะครับ โคตรสะใจ ซูดมันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับทานร้านนี้
อืม
โหมันแจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทานร้านอื่นนะครับ ซูเส้นนะครับ ทีสองทีหมดแล้วเจอร้านนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆ สะใจหายอยากกันไปเลยนะครับ ซูเส้นได้มันมากๆ และรสชาติของเส้นเขานะครับ แค่เส้นเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่มาทานนะครับ แนะนำนะครับ ให้ทานเส้นหมี่ร้านนี้นะครับ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับเพื่อนๆบะหมี่หนึ่งจานนะครับ จะเบิ้ลบะหมี่อีกหนึ่งจานก็ไม่ไหวนะครับ เกิน เบิ้ลเส้นหมี่เนี่ยนะครับ บางๆโอ้โหเส้นเขามีความอร่อย เส้นเป็นเส้นหมี่ที่ไม่เล็กนะครับ เป็นเส้นหมี่ที่มีขนาดแบบ กำลังดีนะครับ เพื่อนๆมันมันแบบ ฟินนะครับเพื่อนๆมันอร่อยมันได้อรรถรสมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหซูดไปต้องหลายรอบแล้วนะแม่งสะใจมากๆเลยครับทานบะหมี่ร้านนี้นะครับทั้งเส้นบะหมี่ทั้งเส้นหมี่นะครับรับรองนะครับเพื่อนๆสำหรับเส้นบะหมี่และเส้นหมี่นะครับทางร้านบะหมี่จับกังผลิตเองนะครับเขามีโรงงานผลิตเส้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสามารถสั่งนะครับเอาไปใช้ไปขายในร้านได้นะครับ รับรองนะครับลูกค้าลูกหาเยอะแน่นอนนะครับดูครับเส้นเส้นบะหมี่กับเส้นหมี่นะครับขนาดแทบไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆมากันเพื่อนๆผมมากันอีกที่หนึ่งนะครับ ก่อนกลับบ้านผ่านซอยนี้ทีไรไม่แวะไม่ได้นะครับของกินของอร่อยเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดของผมเลยคือจุยกล้วยนะครับขนมจุยกล้วยนะครับเป็นขนม เขาเรียกอะไรหัวไชโป๊ผัดเหรอครับเพื่อนๆแล้วก็มีหมูสับ เครื่องเทศของจีนต่างๆเนี่ยมันหอมมันอร่อยมากๆและร้านนี้นะครับเขาใช้ใบตองรองพื้น ใบตองนะครับเมื่อโดนกับความร้อนนะครับมันจะมีความหอมเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหโคตรเด็ด ดูครับเพื่อนๆ ตัวจุยกล้วยนะครับเป็นถ้วยๆแป้งแบบนี้นะครับแค่แป้งอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว เจอกับพวกผัดต่างๆของเขาอีกโอ้โหยิ่งเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีทั้งกล้วยแขก ข้าวโพดต้มถั่วต้ม แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือร้านปลาหมึกปิ้งแบบนี้นะครับ ทั้งลูกชิ้นทั้งปลาหมึกนะครับเพื่อนๆราคาเบาๆสิบบาทนะครับ จะมีไข่เท่านั้นแหละครับที่ไม้ละสามสิบบาทนอกนั้นสิบบาททุกเมนูนะครับเพื่อนๆแล้วดูนะครับน้ำจิ้มร้านนี้เด็ดมากๆหอมทั้งกลิ่นกระเทียมพริกสดมะนาวโอ้โหอย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆก็ราดไปทั้งสองน้ำจิ้มนะครับทั้งหวานแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ไส้กรอกอันนี้นะครับที่ผมชอบ และดูไข่ปลาหมึกนะครับไม้ละสิบ สามสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างไม้ละสิบบาทนะครับจะมีแต่ไข่ปลาหมึกนะครับที่สามสิบบาทไข่เน้นๆไข่แท้ๆแบบนี้เลยนะครับย่างถ่านหอมๆ ราคาเบาๆสิบบาทเท่านั้นนะครับลูกชิ้นอร่อยมากๆนะครับ และก็มากันอีกขนมหวานร้านคุณสังวานะครับ เป็นปลากิมไข่เต่าเงินล้านนะครับเพื่อนๆ เอกลักษณ์ signature ของทางปลากิมไข่เต่าคุณสังวานะครับคือ พี่เขาใส่สูตรขายนะครับ ให้เกียรติขนมไทยนะครับเพื่อนๆขนมไทยดังไกลไปทั่วโลกไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ รสชาตินะครับสีขาวนะครับก็จะมันๆเค็มๆนะครับส่วนสีแดงนะครับก็เป็นน้ำตาลเคี่ยวหอมหวาน เอามารวมกันนะครับมันได้ความอร่อยแบบฟินฟินแบบเต็มคาราเบลกันไปเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆถ้วยหนึ่งนะครับก็ราคายี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆตัวปลากิมนะครับมีความเหนียวหนึบ สุดยอดนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ผมทำนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไปณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ